สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆคนครับวันนี้จะมารีวิว วัดป่า บุญญานุสรณ์ครับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ครับให้ภาพเรื่องครับ ภาพเป็นคำแปล พระอุปคุตนะครับ ศาลาพระอุปคุต ครับสวยงามมากครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเจดีย์ อัตตสันโตนะครับ ผม เพชรภักดี ออนทัวร์ครับพี่น้อง บริเวณหน้าเจดีย์นะครับ สวยงามมากครับชุ่มฉ่ำ ครับวัดบุญญานุสรณ์อำเภอหนองวัวซอครับ ร่มรื่นครับเป็นวัดป่าครับ สาธุสาธุสาธุครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุขครับ เพชรภักดีอ่อนทัวนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นต้นอะไรใครรู้บอกด้วยนะครับ กับสายพระวัดป่านะครับสาย พระกรรมฐานหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวครับ มาสร้างไว้ครับตั้งแต่สมัย 2469นะครับ ประวัติความเป็นมา หลวงปู่บุญ เดินธุดงค์ ครูบาอาจารย์ว่าพูดไว้นะครับ เดินธุดงค์มา ตามภูเขาลำเนาไพรจากอุบล มาเจอสถานที่แห่งนี้สัปปายะ ก็เลยพาญาติกลับไปพาญาติพี่น้องกลับมา อยู่อำเภอหนองวัวซอนะครับ สวยงามมากครับพี่น้อง มาอยู่อำเภอหนองวัวซอ เป็นที่อุดมสมบูรณ์มาก ตั้งรกถิ่นฐานแต่ก่อนมีบ้านเล็กๆไม่กี่หลังเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอหนองวัวซอครับพี่น้อง จังหวัดอุดรธานี เจดีย์หลวงปู่คำแพงนะครับสัน คนนับถือมากครับตอนนี้ก็เป็นป่าไม้ร่มรื่นนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเจดีย์ครับจะประมาณนี้ครับพี่น้อง ดอกไม้สวยงามมากครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อขอไทย ที่บุขาโด่งดังแน่ คนเบิ่งหลายๆนะครับพี่น้องเด้อ คนซื่อๆพูดตลกไม่เป็น นี่ฮะครับเพชรภักดีออนทัวร์ครับวันนี้ ครับด้านนี้ทิศตะวันออกนะครับ สาธุ พญานาคครับพญานาคด้านหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำโบราณ โชคดีวาสนาดีได้มาชมวัดชมวาครูบาอาจารย์ครับ สาธุครับ ครับภาพแล้วเรื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นหนองน้ำสระโบราณนะครับ ตั้งแต่ตั้งวัด ข้างหลังจะเป็นห้วยนะครับ สระโบราณมาแต่โบราณกาลครับพี่น้องข้างๆก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่ก็จะเป็น ที่อนุรักษ์ของโบราณครับเกวียนโบราณ ครับสระกลางน้ำครับสวยงามมากครับ ทิวทัศน์สวยงามมากครับพี่น้อง อันนี้ต้นเงินไหลมานะครับ ต้นเงินไหล รีวิววัดป่าครับ เจดีย์วัดบุญญานุสรณ์หลวงปู่คำแพง ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ หมากอันนี้เยอะเลย ใครรู้บอกด้วยครับหมากอะไรเนี่ย ข้าพเจ้าไม่มีปัญญารู้ ปัญญาน้อย ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ สาธุพญานาคครับหน้าวัด รูปปั้นทรงพญานาค ตอนเที่ยงพอดีครับอากาศร้อนๆมีบัวนะครับบัวสะบัวหน้าเจดีย์ มีปลาหางนกยูงเยอะแยะครับยุบยิบยุบยิบยุบยิบ สวนพฤกษชาตินะครับดอกไม้สวยๆครับพี่น้อง ต้นหางพญานาคครับ ไปรู้บอกด้วยครับผมก็พากไป เรื่อยๆครับเรื่อยเปื่อย ต้นโพด่างนะครับ